สวัสดีครับพระเจ้าโอฬพรครับขอเชิญฟังคําสอนนะครับตั้งใจฟังให้เกิดความเชื่อและนําไปปฏิบัตินะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคําสอนของ New Hope International Church นะครับขอบคุณมากครับพบกันในคําสอนครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านผมรู้สึกตื่นเต้นดีใจและขอบพระคุณพระเจ้าและขอบพระคุณพี่น้องที่มาใช้เวลากับผมนะครับวันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะ ของพระเจ้าให้เรานั้นเกิดความเชื่อความเชื่อนั้นสําคัญมากเพราะทําให้พระเจ้าพอพระทัยและเราต้องรู้จักพระเจ้าของเราและหลงรักพระเจ้าของเราอยู่เพื่อพระเจ้าของเราและดําเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เจ้าที่ผมทําคําสอนออกมาเนี่ยก็เพื่อที่จะหนุนใจพี่น้องให้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรามากขึ้น <ạ c S 1> ให้เกิดความเชื่อมากขึ้นรักพระองค์มากขึ้นและดําเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระองค์มากขึ้น และชีวิตของเราจะเป็นพระพรแก่คนมากมายในคําสอนครั้งนี้ผมอยากจะพูดถึงว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความเมตตากรุณาเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์เกินธรรมชาติและเป็นพระเจ้าที่สามารถทําสิ่งต่างๆที่มันเร่งขึ้นมาเกินธรรมชาติแทนที่จะใช้เวลาเป็นปีเร่งขึ้นมาสําเร็จภายในหนึ่งวินาที3วันหรือสสัปดาห์ พระเจ้าของเราในภาษาอังกฤษบอกว่าเป็นพระเจ้า the God of acceleration เป็นพระเจ้าแห่งการเร่งขึ้นไปให้มันเร็วยิ่งขึ้นเวลาท่านขับรถใช่ไหมครับขับรถอยู่10กิโลต่อชั่วโมงท่านไปช้าๆแต่ท่านเร่งคันเร่งมันเร่งออกไปอย่างรวดเร็วพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแบบนั้นนะครับนหนันสือยอห์นบทที่2อข้อหนึถึงข้อ11นั้นได้พูดถึงการทำการอัศจรรย์ หมายสําคัญอัศัจจรย์ครั้งแรกของชีวิตของพระเยซูขณะที่พระองค์ดำเนินอยู่บนโลกนี้นี่เป็นการสาแดงพระสิริและการอัศจรรย์ครั้งแรกในชีวิตของพระองค์หลังจากที่พระองค์เริ่มประกาศตัวว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นการอัศจจรย์แห่งการดูแลแห่งการให้แห่งการจัดสรรหาและช่วยคนในยุคนั้นให้รู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการจัดสรรหายหอนบทที่สองข้อ1ถึงบอกว่า วันที่สมมีงานสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีมารดาของพระเยซูก็อยู่ที่นั่นเพราะเยซูและสาวกของพระองค์ได้รับเชิญไปในงานนั้นเมื่อเหล้าอางุ่นหมดแล้วมารดาของพระเยซูพูดกับพระองค์ว่าเขาไม่มีเหล้าอางุ่นพระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยไม่ใช่ธุระของท่านเวลาของเรายังมาไม่ถึงพระองค์บอกว่านี่ไม่ใช่เวลาของการทําอัศจรรย์ แต่พระเยซูทรงพระเจ้าเห็นความเมตตาแห่งพระคุณและความกรุณาพระองค์ช่วยอยู่ดีนะครับอ่านต่อนะครับข้อ5มารดาของพระองค์จึงบอกผู้คนใช้ว่าจงทําตามที่ท่านก็คือพระเยซูสั่งเจ้าเถิดพี่น้องถ้าเราอยากเห็นการอัศาจรรย์เราต้องเชื่อฟังพระเยซูทําตามที่พระองค์สั่งเราให้ทําเช่นไปโบสถ์ผูกพันตัวในคริสตจักรอ่านพระคัมภีร์เชื่อฟังคําสอนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐสัตว์ซื่อกับผู้นําของเราถวายสิบรถ ใช้ของประธานของเราพระองค์สั่งว่าไปเมืองนั้นเราก็ไปเมืองนั้นพระองค์สั่งให้เราทําอย่างนี้ก็ทําอย่างนี้ผมจาเนินชีวิตแบบน,นั้นนะครับผมทําตามที่พระเยซูสั่งผมและผมจะเห็นการอัศจรรย์เพราะในการเชื่อฟังนั้นจะมีพระคุณอยู่ที่นั่นข้อ6บอกว่ามีองค์หินตั้งอยู่ที่นั่นหกใบเพื่อชําระตามธรรมเนียมของพวกยิวจุน้ําองค์ละประมาณ100ลิตรพระเยซูตรัสสั่งพวกคนใช้ว่า จงตักน้ำใส่องค์ให้เต็มเถิดแล้วพวกเขาก็ตักน้ำเต็มองค์เสมอปากขึ้นมาถึงปากเลยนะครับแล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่าจงตักเอาไปให้เจ้าภาพเถิดเขาก็เอาไปให้เมื่อเจ้าภาพเจ้าภาพผลง,งานแต่างงานนั้นชิมน้ำที่กลายเป็นเหล้าองุ่นแล้วและไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่คนใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้รู้ว่านี่เป็นการอัศจรรย์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเยซูคริสต์ได้ทำเจ้าภาพ,าพจึาาพจงเรียกเจ้าบ่าวมา และพูดกับเขาว่าใครๆเขาก็เอาเล่าอางุนอย่างดีมาให้ก่อนเมื่อดื่มกันมากแล้วจึงเอาที่ไม่ค่อยดีมาแต่ท่านเก็บเล่าอางุนอย่างดีไว้จนถึงเดี๋ยวนี้หมายสำคัญครั้งแรกนี้พระเยซูทรงทำที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีและทรงแสดงพระสิริของพระองค์พวกสาวกของพระองค์ก็วางใจในพระองค์เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์เกินธรรมชาติมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเปลี่ยนน้าเป็นเหล้าอางุ่นได้แต่พระองค์ทําการอัศจรรย์เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเกินธรรมชาติได้นอกจากนั้นยังไม่พอโดยปกติแล้วการทําเหล้าอางุ่นนั้นต้องใช้เวลาเป็นขบวนการที่ใช้เวลาอาจจะหลายสัป,ปดาห์หลายเดือนหลายปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราจะทําเหล้าอางุ่นที่มีคุณภาพที่ดียอดเยี่ยม อร่อยมากนั้นแลวองุ่นนั้นต้องถูกหมักไว้เป็นเวลานาน,านใช้เวลานานมากอาจจะเป็นเวลาหลายปีราคาก็จะแพงจริงไหมครับจุดที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็คือว่าการอัศจรรย์หมายสําคัญการอัศจรรย์ครั้งแรกที่พระเยซูทํานั้นเป็นการอัศจรรย์ที่ทําน้ําองุ่นออกมาจากน้ําธรรมดาธรรมดาที่งานแต่งงานที่เมืองคานาะแควนกาลิลีเป็นการอัศจรรย์แห่งความเร่ง เร่งให้เกิดขึ้นภายในวินาทีเดียวน้ำธรรมดากลายเป็นน้ำเร้าองุ่นและยังไม่พอเป็นเร้าองุ่นที่ดีที่สุดในยุคนั้นราคาแพงอร่อยมากรสชาติดีมากซึ่งปกติต้องใช้เวลาเป็นปีแต่พปรองทำได้ภายในหนึ่งวินาทีแค่ตรัสเท่านั้นเป็นการอัศจรรย์แอังการเร่งของพระเจ้า acceleration ในฝ่ายธรรมชาตินั้นต้องใช้เวลาเป็นปีที่ จะทำน้ําองุ่นขึ้นมาแต่ไม่ใช่จากน้ําเปล่านะครับน้ําองุ่นไม่สามารถทําจากน้ําเปล่าได้แต่ว่าพระเยซูใช้เวลาแค่พริบตาเดียวสามารถเปลี่ยนน้าธรรมดาให้เป็นน้ําองุ่นได้ในทํานองเดียวกันในชื่อของท่านท่านอาจจะคิดว่าโอ้ยข้าพระเจ้าป่วยอาจจะจงใช้เวลาหลายปีกว่าจะหายป่วยผมเคยป่วยเป็นโรคผิวหนังชื่อว่าเอ็กซีมาผิวหนังอักเสบละคันและเจ็บปวด Eczema ผมป่วยไม่ได้เด็กๆเลยนะครับจำความได้5-6ขวบก็เป็นเอ็กซิมาเนี่ยนะครับมีผื่นคันที่คอที่คอศอกที่มือแล้วมันก็แย่ลงแย่ลงเมื่อผมอายุมากขึ้นผมก็ที่ฐานขอพระเจ้าทำการอัศจรรย์์พี่น้องนะครับในค่ำคืนเดียวตอนที่เป็นหนักนะครับตื่นขึ้นมาตอนเชา้าหายหมดเกลี้ยงเลยผิวหนังกลายเป็นเหมือนกับคนวัยรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผิวหนังผมยังดีมากเลยเหมือนวัยรุ่น พระเจ้าทําการอัศัจรรย์แค่ข้ามคืนเดียวหรือท่านอาจจะมีหนี้สินและท่านก็คิดว่าหนี้สินนี้อาจจะต้องใช้เวลาหลาย10ปีกว่าจะจ่ายหมดแต่พี่น้องพระเจ้าสามารถทําการอัศจรรย์จัดสรรหายกับท่านและท่านสามารถจ่ายหนี้สินให้หมดอย่างรวดเร็วผมกําลังยืนอยู่หน้าบ้านผมตอนนี้บ้านผมอยู่ทางด้านซ้ายนี่นะครับนี่เป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่เมืองเบลวิลล์วอชิงตันผมซื้อบ้านหลังนี้เพื่อทํางานรับใช้พระเจ้าค่าบ้านตอนนั้นราคาแพงแต่ผมอยากที่จะ ใช้บ้านรับใช้พระเจ้าดังนั้นหนี้บ้านสูงมากต้องจ่ายเดือนหนึ่งหลายบาทหลายสตังค์นะครับผมอธที่ฐานขอพระเจ้าขอพระเจ้าทํ fashion, า,าทการอัศจรรย์พระเจ้าทําการอัศจรรย์จริง,ร,งรายได้เขามาอย่างอัศจรรย์เป็นเวลา3ปีครึง่งจ่ายบ้านหมดภายใน,น3ปีครึง่งอย่างอัศจรรย์แทนที่ต้องจ่ายไป20ปีราคาบ้านมันสูงจะต้องจ่าย20-30ปีจากรายได้ปกติของผมแต่พระเจ้านําเงินเข้ามาอย่างอัศจรรย์ผมก็จ่ายเข้าไปจ่ายเข้าไปจ่ายเข้าไป,จ,าไป,จ,าไปจน ค่าบ้านหมดภายใน3ปีครึ่งท่านอาจจะมีความฝันในชีวิตว่าอยากจะทําบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าให้กับจิตใจของท่านมีความฝันว่าอยากจะตั้งบริษัทอาจจะอยากจะแต่งงานมีคู่ครองหรืออยากจะมีลูกหรืออยากที่จะทํางานรับใช้พระเจ้าบางอย่างท่านอาจจะคิดว่าต้องใช้เวลาเป็นปีๆที่จะให้ความฝันของท่านนั้นสําเร็จที่พระเจ้าประทานให้เกิดในใจของท่านแต่พระเจ้าสามารถเร่งด่วนให้เกิดซึ่งภายในไม่กี่เดือนภายในไม่กี่วัน พระเจ้าเปิดประตูทันใดนั้นไปพบคนคนหนึ่งที่มาช่วยท่านหรือพบคู่ครองของท่านอยู่ดีๆท่านตั้งท้องขึ้นมาสิ่งต่างๆมันเกิดได้ทั้งนั้นพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการเร่งให้เกิดการอัศจรรย์ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทรงทําไม่ได้ตอนคริสตจากนิวโฮปอยู่ในตึกเล็กๆเ,เรามีสมาชิกมากขึ้นแล้วเราก็คิดว่าเราจะทํำยังไงตึกนี้มันเล็กไปแล้วเราอธิษฐานขอพระเจ้าทําการอัศจรรย์ขอปรองประทานความโปรดปราน ประธานสิงดี้ปรากฏว่าพระองค์ประทานความโปรดปรานเราไปพบตึกและที่ดินราคาต่ำมากมากและจุคนได้มากขึ้นปัจจุบันนี้ราคาที่ดินและตึกนี้ขึ้นไปถึง3-4เท่าเลยนะครับพี่น้องเราสามารถจ่ายครบเลยไม่ต้องเป็นหนี้ธนาคารเห็นไหมครับถ้าพระเจ้าสำแดงพระคุณให้แก่ท่านพระเจ้าสำแดงความโปรดปรานการเยียวยารักษาการทะลุทะลวงการปลดหนี้การหายโรคการที่เข้าไปในระดับที่สูงขึ้นในงานของเรา การเงินที่สูงขึ้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นคนเข้ามาในชีวิตของเราโดยความโปรดปรานของพระเจ้าโดยความเชื่อที่เราวางใจในพระเจ้าพระองค์จะสามารถขับเคลื่อนชีวิตของเราในสิ่งต่างๆที่เราจําเป็นนั้นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วยังเร่งด่วนให้แก่เราพระเจ้าของเราสามารถทําสิ่งที่อาจจะต้องใช้เวลาในธรรมชาติเป็นเวลา20ปีให้เกิดขึ้นในฉับพลัน เกินธรรมชาติอย่างที่เราไม่สามารถคาดถึงถึงได้เราไม่สามารถเข้าใจได้ขณะนี้พระเจ้าของท่านและผมกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังฉากที่ให้ทูตสวรรค์ของพระองค์สะสมโอง่งไหมและเทน้ำลงไปในโงค์ที่พระองค์เตรียมให้แก่เราและขบวนการนั้นเริ่มไปเรียบร้อยแล้วและท่านใดนั้นสิ่งที่อยู่ในชื่อของท่านนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ท่นใดนั้นท่านพบว่าท่าน อยู่ในที่ที่ท่านไม่สามารถไปได้ดวยตัวองท่านเองอยู่ดีๆงานมันเข้ามาอย่างอัศจรรย์ไปทํางานในบริษัทที่ดีอย่างอัศจรรย์มีลูกค้าเข้ามายัางอัศจรรย์พระเจ้าเปิดประตูให้พบคนที่มาช่วยเหลือเราพบคู่ครองพบสิ่งต่างๆพบที่ดินพบบ้านแต่เราต้องอยู่เพื่ออนาจักรของพระเจ้าแล้วเราวางใจในพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์พระองค์สามารถและรู้วิธีเปลี่ยนน้ํา ให้เป็นน้ําองุ่นได้ภายในหนึ่งวินาทีพี่น้องครับเราวางใจในพระเจ้าดีไหมครับเราอยากกังวลใจเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนรักพระเจ้าสุดใจรักพี่น้องมีส่วนร่วมในการสร้างคริสตจักรประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวกเราสัตย์ซื่อในการถวายสิบรถในการใช้ของประทานของเราให้แก่พระเจ้าวางใจในพระเจ้าสัญญาพระเจ้าบอกว่าข้าพระเจ้าจะอยู่เพื่อทําการดีเพื่อขยายอาณาจักรของพระองค์ พระองค์จะเปิดประตูอย่างอัศจรรย์ภายในวินาทีเดียวพระองค์จะนำสิ่งดีเข้ามาแล้วลูกจะใช้สิ่งเหล่านั้นในชีวิตของลูกเพื่ออาณาจักรของพระองค์พระองค์จะพาลูกเข้าไปในดินแดนพันธสัญญาที่มีน้ำนมและน้ำพึ่งไหลและลูกจะใช้ชีวิตของลูกถวายเกียรติแด่พระองค์ถ้าเราคิดอย่างนั้นนะครับพระเจ้าสามารถแยกทะเลแดงให้แก่เราได้ อุปสรรคที่อยู่ต่อหน้าเราภูเขาเหล่ากาที่อยู่ต่อหน้าเราพายุที่เขามาทำร้ายเรามารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วที่พยายามจะทำร้ายชีวิตของเรามันจะต้องถูกขจัดออกไปตอนที่ชาวอิสราเอลจะเข้าไปในดินแดนพันธสัญญาออกจากประเทศอียิปต์พระเจ้าเปิดทะเลแดงออกแยกทะเลแดงออกให้พวกเขาข้ามไปได้พระองค์ไปทําการต่อสู้กับศัตรูข,ของเขาคือพวกทหารชาวอีนนอยิปต์ในหนังสืออพยพบทที่14 ข้อ24ถึง31บอกว่าเวลาเช้ามืดพระยาเวทอดพระเนตรลงมาจากเสาเพลิงและเสาเมฆทรงเห็นทัพอียิปต์ก็ทรงบันดาลให้ทัพอียิปต์เกิดโกลาหลไหครับพี่น้องซาตานคนชั่วร้ายคนที่พยายามจะทําร้ายเราผีร้ายวิญญาณชั่วที่พยายามจะมาแกล้งเราโรภาคภัยไข้เจ็บพายุพระองค์สามารถทําให้เกิดโกลาหลแล้วมันหยุดไม่สามารถทาร้ายท่านได พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการปกป้องเป็นพระเจ้าแห่งการปลดปล่อยเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์พระองค์เคลื่อนพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์เป็นแม่ทัพและพระองค์จะไปรบแทนเราสู้แทนเราให้เราวางใจ RH, ในพระเจ้าแสวงหาพระองค์รักพระองค์สุดใจกลับใจจากความบาปและอย่าดำเนินชีวิตที่ทําให้พระองค์ทรงเศร้าพระทัยและไม่พอพระทัยในชีวิตของเราข้อยี่ห้าพระองค์ทรงทําให้ล้อรถฟืดจนแล่นแทบไม่ไหวคนอียิปต์จึงพูดกันว่า ให้เราหนีจากคนอิสราเอลเถิดเพราะพระยาวเวทรงต่อสู้กับคนอียิปตเพื่อพวกเขาจากนั้นพระยาวเวตรัสกับโมเสสว่าจงยื่นมือออกเหนือทะเลเพื่อให้น้ำทะเลไหลกลับคืนมาท่วมคนอียิปทั้งรถรบและพลมาของพวกเขาโมเสสจึงยื่นมือออกเหนือทะเลพอรุ่งเช้าทะเลก็ไหลกลับดังเดิมคนอียิปพากันหนีกระแสน้ำ แต่พระยาเวทรงสลัดคนอียิปต์ลงกลางทะเลน้ำก็ไหลกลับท่วมรถรบและพลมาคือกองกำลังทั้งหมดของฟาโรห์ซึ่งตามพวกเขาเข้าไปในทะเลไม่เหลือสักคนเดียวส่วนชนชาติอิสราเอลเดินไปตามดินแห้งกลางท้องทะเลน้ำตั้งขึ้นเหมือนกำแพงสำหรับพวกเขาทั้งทางขวาและทางซ้ายด้วยเหตุนี้ ในวันนั้นพระยาเวโปรดช่วยคนอิสราเอลลอดจากเงื้อมมือคนอียิปต์คนอิสราเอลเห็นศพของคนอียิปต์ที่อยู่ในชายทะเลและชาวอิสราเอลก็เห็นกิจการใหญ่แต่ทุกคนพูดสิครับกิจการใหญ่การอัศจรรย์ซึ่งพระยาเวได้ทรงทารรต่อคนอียิปต์ประชากรก็เกรงกลัวพระยาเวพวกเขาเชื่อถือพระยาเวและเชื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์พระเจ้าสามารถให้การทะลุทะลวง การปกป้องพระองค์แยกทะเลแดงได้และพระองค์สามารถสู้รบแทนเราได้ศัตรูที่พยายามมาทำร้ายเรามารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วโรภคภัยไข้เจ็บหนี้สินความยากจนคำสาปแช่งคนชั่วร้ายที่เกลียดเราแกล้งเราไม่พอใจนะเราด่าเราแกล้งเราไปนินทาว่าเราเขาจะพ่ายแพ้ไปพระองค์จะต่อสู้แทนเราพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมถ้าเราไม่ได้ทำผิด เราไม่ได้ไปทำบาปไปโกงใครเราดำเนินชีวิตที่ชอบทำถูกต้องแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนพระองค์จะอยู่ฝ่ายเราและพระองค์จะพิสูจน์ให้คนรอบข้างเรารู้ว่าเราไม่ได้ผิดและพระองค์จะแก้แทนแทนเราและพระองค์สามารถทำสิ่งต่างๆได้ภายในพริบตาเดียวพริบตาเดียวทะเลแดงแยกออกชาวอิสราเอลเดินข้ามไปได้ในพริบตาเดียวชาวอียิปต์ถูกทำลายพี่น้องครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการเร่งด่วน เป็นพระเจ้าที่สามารถเร่งการอศัศจรรย์ที่เกิดขึ้นได้ให้แก่ชีวิตของเราเราวางใจในพระเจ้าไหมครับเปโตรพยายามจับปลาทั้งคืนแต่จับไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวพระเยซูมาถึงขอใช้เรือของเขาในการเทศนาประกาศข่าวประเสริฐหลังจากนั้นพระเยซูก็หนุนใจให้เปโตรโอเอาเรือของเขาออกไปเวียงแหลงไปเปโตรโบอกผมจับปลาทั้งคืนไม่ได้ปลาเลยแต่ภายในเสี้ยววินาทีเดียวปลาเต็มแห я, จนแหเกือบจะขาด จนเปโตรต้องเรียกเพื่อนมาช่วยและเรือทั้งสองลำนั้นเกือบจะจมลงเพราะมีปลามากเกินไปพระเจ้าของเราภายในพริบตาเดียวสามารถเปลี่ยนน้ำกลายเป็นเหล้าอางุ่นพระองค์ภายในพริบตาเดียวสามารถแยกทะเลแดงและทำลายศัตรูลบชนะพวกชาวอียิปต์ไม่สามารถติดตามชาวอิสราเอลได้อีกแล้วชนะพันเปอร์เซนต์ภายในพริบตาเดียวเรือของเปโตรและเพื่อนของเขาเต็มไปด้วยปลาจนกระทั่งแหเกือบจะขาด จนท่านเรือเกือบจะลม่มพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์แห่งการทะลุทะลวงแห่งการจัดสรรหาและพระองค์าสามารถทําการอัศจรรย์ได้อย่างเกินความเข้าใจที่เราไม่สามารถทําได้เองเราบอกมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราพยายามมาแล้วหลายปีแต่พอพระเจ้ายื่นมือเข้ามายื่นพระหัตถ์ของพระองค์เข้ามาช่วยมันพลิกล็อกทันทีมันเกิดการปลดล็อกทันทีลูกาบทที่5้าข้อหนึ่งถึอแบอกว่าต่อมาขณะที่พระองค์ทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบเยเนสาเรต และฝูงชนกําลังเบีเยดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้นพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำจอดอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบแต่ชาวประมงขึ้นจากเรือแล้วและกําลังซักอวนอยู่พระองค์จึงเสด็จลงเรือลําหนึ่งซึ่งเป็นเรือของซีโมนทรงขอให้เขาถอยอออกไปจากฝั่งหน่อยหนึ่งแล้วพระองค์ประทับลงสอนฝูงชนจากเรือลำนั้นเมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้ว จึงตรัสกับซีโมนว่าจงถอยออกไปที่น้ำลึกแล้วยอนอวนลงจับปลาซีโมนทูลตอบว่าอาจารย์เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้วไม่ได้อะไรเลยแต่ข้าพเจ้าก็จะยอ่อนอวนลงตามคำของท่านเห็นไหมครับพี่น้องตอนที่เปลี่ยนน้ำมาเป็นน้ำองุ่นคุณแม่ของพระเยซูนางมารีบอกว่าทำตามคำของท่านครั้งนี้เปดโตรบอก เราจะทําตามคําของท่านอยากหนุนใจพี่น้องนะครับให้พระเจ้าใช้ชื่อของท่านใช้รถของท่านบ้านของท่านเป็นอุปกรณ์ในการประกาศข่าวประเสริฐในการนําพระวจนะของพระเจ้าออกไปผมใช้บ้านของผมเป็นห้องสตูดิโออัดคําสอนผมใช้บริเวณบ้านของผมเป็นที่อัดคําสอนผมใช้เสื้อของผมรถของผมเงินทองของผมประกาศข่าวประเสริฐไม่ได้คิดอะไรเลยไม่เลยหวังเงินจากใครทั้งนั้นอยากที่ ให้พระเยซูใช้ชีวิตผมเงินผมบ้านผมรถของผมเสียงของผมชื่อของผมประกาศข่าวประเสริฐและพระองค์สั่งให้ทําอะไรผมก็เชื่อฟังทําตามทีทททททท่พระองค์บอก,รกพระองค์บอกให้ไปทางนั้นก็ไปทางนั้นผมบอกไปทางนี้ทําทางนั้นโอ้โหพี่น้องเห็นจริงๆพระองค์ทําการอัศจรรย์ผมมีเรื่องเล่ามากมายเลยนะครับพี่น้องที่นิวโฮปนี่นะครับผมเชื่อฟังพระเจ้าทุกเรื่องนะครับ พระเจ้าก็ส่งคนตอนนี้ส่งคนหนุ่มสาวชาวอเมริกันเข้ามารับเชื่อพระเจ้าเต็มไปหมดส่งชาวเวียดนามเข้ามาคนตื่นเต้นเห็นการอัศจรรย์นะครับพระเจ้าสั่งให้ผมไปที่ยุโรปที่สวิตเซอร์แลนด์ผมก็ไปที่นั่นแล้วก็วางมือคนคน,คนหายเข่าปวดคนรับเชื่อผีออกคนที่มีปัญหาในชีวิตพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้แกเขาผมเชื่อฟังแล้วพระเจ้าก็ดูแลชีวิตของผมช่วยให้มีเพื่อนดีๆในยุโรปมากมายที่เยอรมนีที่สวิตเซอร์แลนด์ในประเทศอิตาลี สวีเดนและพี่น้องที่นอร์เวย์โอ้ยพระเจ้าพาคนเข้ามาช่วยเหลือผมมากมายโดยพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าบอกยอ้อนอวนลงไปเลย <Pedro S 1> เปโตรก็บอกว่าจะทําตามคําของท่านข้อหพูดต่อบอกว่าและเมื่อพวกเขาย่อนลงแล้วก็จับปลาได้จํานวนมากจนอวนของเขาเริ่มจะปริพวกเขาจึงทําสัญญาณออกบอกเพื่อนๆที่อยู่ในเรืออีกลําหนึ่งให้มาช่วยพวกเขาก็มา และได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำจนเรือเพียบเมื่อซีโมนเปโตรเห็นอย่างนั้นแล้วก็สุดตัวลงที่เข่าของพระเยซูทูลว่านายเจ้าข้าขอท่านไปให้ห่างจากข้าพระเจ้าเถิดเพราะว่าข้าพระเจ้าเป็นคนบาปพี่น้องเมื่อพระเจ้าทําการอัศจรรย์ให้กับเราเราควรจะทอมใจรู้ตัวว่าเราเป็นคนบาปเราต้องกลับใจจากความบาปและเข้าไปหาพระเจ้าด้วยความทอมใจด้วยการยินยอม พระเจ้าประทานพระคุณให้แก่ผูดด้ที่ทอมใจที่ไม่เย่อหยิ่งจองของไม่ได้คิดว่าตัวเองรู้มากเก่งมากพูดเก่งมากคนมาติดตามฉันมากมายฉันรู้พระคัมภีเยอะฉันมีประกาศเสียบัตรไม่นะครับเราต้องทอมใจตลอดชีวิตของเราและดำเนินชีวิตเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเป็นภาชนะในการประกาศข่าวประเสริฐและเชื่อฟังคําสอนของพระองค์พระองค์ตรัสกับเราผ่านทางพระวจนะผ่านคําเทศนาะผ่านพระวิญญาณบริสุทธ์เชื่อฟัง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  และพระองค์จะทําการอัศจรรย์เปลี่ยนน้ําเป็นเหล้าอางุ่นพระองค์จะทําการอัศจรรย์ให้เราจับปลาได้มากมายและหนี้สินของเราจะหมดไปผมเชื่อว่าเปโตรมีเงินมากมายปลดหนี้ได้วันนั้นพระเจ้าจะแยกทะเลแดงให้แกเราพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งเกินธรรมชาติการอัศจรรย์เป็น the god of acceleration เป็นพระเจ้าแห่งการเร่งให้เกิดการอัศจรรย์เกินความเข้าใจของมนุษย์ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมีฤทธเดชที่น่าสะพึงกลัวที่สามารถเปลี่ยนน้ําให้เป็นเหล้าองุ่นได้ดึงโดยปกติแล้วข้าแต่พระองค์เจ้าเหล้าองุ่นที่ดียอดเยี่ยมใช้เวลาหลายปีแต่พระองค์เปลี่ยนได้เกินธรรมชาติภายในพริบตาเดียวเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสามารถทําสิ่งต่าง ในชีวิตของเราที่อาจจะต้องใช้เวลาหลายปีที่จะปลดหนี้หลายปีจะหายป่วยหลายปีที่จะขยายคริสจักรหลายปีที่จะเห็นชีวิตแต่งงานให้มันกลับคืนมาหลายปีที่เราจะมีลูกได้หรือแต่งงานได้หรือพุคู่ครองของเราได้แต่ปรปลี่ยนสถานการณ์พลิกล็อกกลับตลบัตให้สิ่งดีเกิดขึ้นภายในพริบตาเดียวเราเชื่อว่าพระองค์ได้ทรงเตรียมองเหล่านั้นไว้ให้กับเราและเติมน้ําให้กับเราแล้วและพระองค์จะทรง ช่วยเราเราเชื่อว่าในยุคสุดท้ายนี้เราจะเห็นการยิ่งใหญ่ที่คนมากมายในยุคนี้คนไทยคนลาวและชนชาวเผ่าจะมีประสบการณ์กับความยิ่งใหญ่และฤทธิเดชและการอัศาจรรย์ของพระองค์เราเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์และขอขอบพระคุณพระองค์เอเมนขออนุญาตอธิษฐานเผื่อพี่น้องนะครับข้าแต่บพระบิดาเจ้าลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนพี่น้องอาจจะพบพายุในชีวิตเจ็บป่วย หนี้สินปัญหาการงานปัญหาธุรกิจปัญหาการรับใช้ครอบครัวลูกเต้าบางคนอาจจะยังเป็นโสดอยู่และอยากจะแต่างงานข้าแต่พระเจ้า,จาเมตตาประทานการอัศจรรย์ให้กับเขาเปลี่ยนน้ําสิ่งที่ดูเหมือนเหมือนมันเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นเล่าองุ่นให้แก่เขายัางรวดเร็วขอพระเจ้าเมตตาเปิดประตูให้เขาพบคนที่ดีขอพระเจา้าอวยพรธุรกิจการงานของเขาพาเขา เข้าสู่ดินแดนพันธสัญญาขอพระองค์แยกทะเลแดงให้กับเขาอุปสรรคไม่สามารถหยุดเขาได้ขอพระเจ้าเมตตาประทานปลาให้กับเขาจนเรือเกือบจะล่มเหลือเกืบเอกบจะจมเพราะว่าปลามันมากมายเราเชื่อว่าพระองค์จะทําสิ่งเหล่านี้ให้แก่พี่น้องขออวยพรพี่น้องขอเรียกการอัศจรรย์ลงมาจากสวรรค์ให้แก่พี่น้องทุกคนที่ฟังคําสอนนี้และเขาจะรักพระเจ้า เขาจะอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเขาจะย้ำเกรงพระเจ้าและกลับใจจากความบาปเหมือนเปโตรขอบคุณพระองค์ความแสนดีของพระองค์ยิ่งใหญ่ยิ่งนักใน้นามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้าผมเชื่อว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับชื่อของพี่น้องนะครับขอบคุณมากที่มาใช้เวลาด้วยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคําสอนของคริสรจักรนิวโฮปนะครับและชวนเพื่อนๆมาฟังมากๆรัเราฟังคําสอนเป็นชุดๆนะครับผมผลิตคําสอนเป็นชุดๆ ฟังทั้งชุดหลายๆเที่ยวให้เกิดความเชื่อพี่น้องจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้านะครับและพี่น้องจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายผมอยากเห็นพี่น้องมีความสําเร็จทั้งด้านชีวิตส่วนตัวสุขภาพการงานการเงินชีวิตการรับใช้ชีวิตครอบครัวชีวิตแต่งงานชีวิตการเลี้ยงลูกทุกด้านพระพรก็อับราหัมไหลลงมาบนชื่อของพี่น้องและพี่น้องจะเป็นแสงสว่างของโลกนี้และประเทศไทยของเรา คนไทยคนลาวประเทศลาวและชนชาวเผ่าจะเห็นพระศิลิของพระเจ้าผ่านครสตจักรของพี่น้องและชืิตของพี่น้องนะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่ฟังคําสอนจนจบนะครับหนังสือเยเรมีบทที่1นึข้อสิบอกว่าแล้วพระยาวเวตรัสกับข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นถูกต้องแล้วเพราะเราเฝ้าดูถ้อยคําของเราเพื่อจะทําให้สําเร็จพี่น้องกับผมเชื่อเลยว่า เมื่อพี่น้องเชื่อฟังพระเจ้าพระสัญญาของพระองค์จะสําเร็จในชีวิตของพี่น้องจริงๆและพี่น้องจะเจริญรุ่งเรืองเกิดผลมีสุขภาพแข็งแรงและเป็นพระพรแก่คนมากมายนะครับผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงเทความแสนดีและความโปรดปรานของพระองค์ลงบนชีวิตของพี่น้องนะครับฟังคําสอนตอน,น,นอื่นๆในชุดนี้และฟังหลายๆเที่ยวเพื่อเกิดความเชื่อนะครับ ผมอยากเห็นพี่น้องเจริญเติบโตแข็งแรงในทางของพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับกรุณากดไลค์และกดติดตามคำสอนของคริศจักรนิวโฮปนะครับขอบพระคุณมากครับพระเจ้าอยรรครับในวันพนเทคอสพระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทฟไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ขอพระเจ้าเมตตาเทฟไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศลาวกลุ่มคนไทยคนลาวทั่วโลกและนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้าจะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเาผาผลาญอยู่ภายในทําให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจา้าขอสวรรค์เปิดออกและเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้องและพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิ์เดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้นขอ สวรรค์ทรงพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมายและประกาศข่าวประเสริฐและพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง